สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนสมาชิกนะครับก็มาเจอกันโค้งก่อนโค้งสุดท้าย ผลรางวัลจะออกนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบอีก สองถึงสาม วันนะครับผลสลากกินแบ่งก็จะออกแล้วนะครับผลรางวัลจะเป็นยังไงเพื่อนๆคงเก็บข้อมูลกันมากพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาเจอกันนะครับ ก็คำเตือนก่อนเลยนะครับคำเตือนนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นการคิดสถิติย้อนหลังนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการชมการดูนะครับแล้วก็การใช้ อย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ชื่นชอบผลงานนะครับแนวคิดกดติดตามนะครับห้อง YouTube ใบคิดเล่นมีห้องเดียวครับก็พิมพ์ว่าคิดเล่นๆนะครับโชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบายคิดเล่นนะครับสลากกินแบ่งนะครับงวดนี้เป็นสลากกินแบ่งสัญจรนะครับก็เป็นสัญจรที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับภาคอีสานนะครับก็ งวดนี้เป็นสลากสัญจรนะครับหลายๆครั้งที่ออกสลากสัญจรเราก็จะ รู้สึกกังวลกังวลนะครับแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับออกที่บุรีรัมย์นะครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ ก็งวดนี้นะครับก็ไปลุ้นไปเชียร์กันนะครับอ่ะมาพูดมาเข้าเรื่องเลยนะครับอ่าแล้วก็อย่างเช่นเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของสถิติข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับคิดข้อมูลให้ตรงกันนะครับเวลาคิดนะครับก็บายที่เล่นนะครับก็จะมี วันนี้หลักสิบล่างนะครับ สู่หลักสิบล่างเดี๋ยวเอามาเข้าเรื่องเดิมก่อนแล้วนะครับนะครับเพราะว่าหลักสิบล่างเราเนี่ยเคยมี ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับก็อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรียบเรียงขอเริ่มตั้งแต่อันแรกไปก่อนนะครับ อันไหนยกเลิกก็จะบอกว่ายกเลิกไปนะครับอันไหนจะใช้ต่อก็จะใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอขยับเอกสารนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้นะครับหลักสิบล่างนะครับสลสนะครับสลสหนึ่งนะครับสลสหนึ่งนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับสลสหนึ่งนะครับก็ ขอปรับข้อมูลใหม่นะครับขอปรับข้อมูลใหม่ก็ไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับก็ให้ท่านดูจากหน้าจอเลื่อนเอาเลยแล้วกันนะครับไม่ไม่พูดอะไรเยอะนะครับก็เริ่มปรับใหม่นะครับสลสหนึ่งนะครับก็ปรับให้เป็นตั้งแต่งวดตั้งแต่เจ็ดแปดนะครับ ก็ปรับใหม่นะครับก็เดินที่แปดงวดนะครับเดินที่แปดงวดผมลืมใส่ข้อข้อมูลคำนวณนะครับที่มายังเหมือนเดิมครับ ขอโทษครับลืมเขียนไว้ให้ครับ ที่มายังเหมือนเดิมนะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆเอานะครับที่มาเหมือนเดิมอันนี้ก็ได้หกนะครับ หกก็ได้ครับศูนย์ สาม ห้านะครับ อ่าศูนย์ สาม ห้านะครับฝั่งนี้ก็ได้สามกับห้านะครับ อ่าขอโทษนะครับไม่ได้เขียนไว้ไม่ไม่ได้เน้นมากนะครับก็จะไม่ได้พูดมากนะครับสลสหนึ่งนะครับ เดิมทีนะครับสลสหนึ่งก็มาจากตัวนี้นะครับสลสหนึ่งถ้าจำได้นะครับสลสหนึ่งนะครับสูตรเดียวกันครับ สูตรเดียวกันไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ สูตรเดียวกันนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับครับแต่ว่ามาเปลี่ยนแค่เฉพาะนะครับค่าใหม่นิดนึงนะครับค่าในการ เป็นตัวแทนนะครับเปลี่ยนค่าใหม่นะครับว่า ในการบวกใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้ออกมานะครับอ่ะ รีวิวดูอีกครั้งเดียวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขวิ่งล่างนะครับ เลขวิ่งล่างนะครับก็ ผิดงวดสามห้าแล้วก็เริ่มเดินนะครับ อ่าเดินวิ่งล่างก็งวดที่แล้วก็ได้เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้านะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับเลขวิ่งล่างนะครับส่วนหลักสิบก็สี่เจ็ดเก้านะครับ โอเคนะครับสลสหนึ่งสูตรเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ อ่ะรีวิวเราจะไปสลสสองนะครับ อ่ะรีวิวนะครับ ลอกเอาเองนะครับก็ต้องขอโทษทีมาแบบรีบๆไปแบบรีบๆนะครับ ที่มาครับ หนึ่งใช้หลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับสองหน่วยบนสามสิบล่างสี่สิบอ่าร้อยทับสองนะครับหรือคอสองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับบวกกันนะครับเหมือนเดิมครับสูตรไม่ได้เปลี่ยนท่านใดสนใจก็ย้อนกลับไปดูอ่า คลิปเดิมๆนะครับของงวดงวดงวดที่นู้นนะครับไม่ใช่งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้นะครับงวดงวดก่อนหน้านู้นนะครับสองสามงวดนะครับอ่ะถัดมานะครับสลสสองนะครับ อ่าสลสสองนะครับ ก็งวดออกหกหนึ่งนะครับวันเป็นพระเอกแต่งวดนี้ไม่ไม่เดินนะครับไม่เน้นนะครับ สูตรนี้ไม่เน้นนะครับสลสสองไม่ไม่ไม่เน้นนะครับขอข้ามไปนะครับสลสสองวันนี้ได้เจ็ดสามนะครับ งวดแต่ไม่เน้นนะครับไม่เน้นยังไม่เน้นอะไรมากนะครับก็ได้เจ็ดสามเพราะท่านใดสนใจก็จดจดดูนะครับเพราะว่างวดออกสี่เจ็ดนะครับผิดนะครับให้ห้าศูนย์ออกสี่เจ็ด นะครับก็สูตรยังเป็นที่มาเหมือนเดิมครับไปย้อนดูเอานะครับสลสสองนะครับ ข้ามไปนะครับ อาจจะรวดเร็วนิดนึงนะครับเอาแบบทันใจเดี๋ยวเสียเวลากันครับ อ่าสลสสามนะครับสลสสามสูตรนี้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าถ้าเดินดีนะครับถ้าเดินดีเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังงวดหน้านะครับขอให้ดูเป็นตัวเลขไปก่อนนะครับขอให้ดูเป็นตัวเลขไปก่อนนะครับ อ่าดูเป็นตัวเลขไปก่อนถ้าถ้าเดินดีนะครับก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าที่มาเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้เดินที่สิบสองงวดแต่ยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับงวดนี้ได้แปดห้าศูนย์นะครับยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับ อ่ะ มาพูดถึงตัวที่จะ มา คุยกับท่านสมาชิกนะครับก็คือสลสสี่ครับสลสสี่นะครับคือหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวรวมกันแล้วนะครับมันมาอยู่ที่นี่หมดนะครับ ที่ชอบนะครับ <laughs> ที่ชอบอ่ะสลสสี่นะครับหลักสิบล่างนะครับกับใบที่เล่นนะครับก็ เริ่มเข้านะครับให้หนึ่ง สองก็เข้าที่หนึ่ง สี่นะครับออกหนึ่ง สี่เข้าที่หนึ่งนะครับให้ที่หก เจ็ดนะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับ ให้ที่เก้าสิบนะครับเข้าที่เก้าสิบสองนะครับให้แปดเก้านะครับเข้าที่แปดสิบนะครับให้สามสี่นะครับเข้าที่สี่นะครับศูนย์นะครับให้สามสี่นะครับเข้าที่สาม ให้ห้าหกนะครับเข้าที่ห้าให้หกเจ็ดนะครับเข้าที่หกให้สี่ห้าเข้าที่สี่นะครับเข้าที่สี่นะครับ นะครับก็เริ่มเดินดีนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดนะครับงวดที่แล้วทดลองไปรอบนึงทดลองเองนะครับไม่ไม่ไม่กล้าเผยแพร่ครับทดลองเองนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ มาดูนะครับว่าที่มาของสูตรเป็นยังไงนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองไปทำตามนะครับแต่ขอให้ท่านใช้คู่มือที่เหมือนเหมือนกันนะครับให้ใช้คู่มือที่เหมือนกันนะครับก็มันก็จะได้คำนวณได้เหมือนกันนะครับ อ่ะหมายคิดเล่นก็ลอกคู่มือเป็นตัวใหญ่มาไว้ให้อยู่นะครับ อ่าที่มาครับที่มา นี่คือที่มานะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคทุกท่านเลยนะครับอ่าปิดก่อนที่มาครับ นะครับ ที่มานะครับก็ใช้จากนี้ครับ อ่าเดี๋ยวขอขยับอ่ะ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปย้อนสูตรดูนะครับ อ่าเดี๋ยวซูมให้ที่มาก่อนนะครับอ่าจดจดที่มาก่อนแล้วกันนะครับท่านใดสนใจจดไปก่อนอ่านะครับอันนี้ที่มาครับของสูตรก็จะมีนะครับที่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็จะมีห้า ห้าตัวนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าตัวนะครับตัวแรกครับตัวแรกที่ได้ที่คำนวณไว้ให้นะครับเสียดินสอไว้ให้คือสามนะครับสามนะครับที่มาคือนะครับ ก่อนหนึ่งงวดนะครับก่อนหนึ่งงวดนะครับใช้ หนึ่งทับหนึ่งนะครับบวกหนึ่งร้อยทับหนึ่งนะครับก็คือหลักหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองนั่นแหละครับแต่ว่าต้องใช้ก่อนหนึ่งงวดนะครับมาดูซิครับอยู่ไหนอ่าอยู่นี่ครับ อ่าอยู่นี่ครับก็คือตัวนี้ครับ อ่าก่อนหนึ่งงวดก็คือตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งทับหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งทับหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับอ่ะผิดขอโทษอ่ามันบังอ่าหนึ่งทับหนึ่งอยู่ตัวนี้นะครับบวกกับสองครับ หนึ่งบวกสองได้สามครับอ่า หนึ่งบวกสองได้สามครับเอาสามมาใส่ไว้เลยครับ อ่าสามมาใส่นะครับ อ่าเท่ากับนะครับคู่สิบครับ สามบวกอะไรได้สิบครับ อ่าสามบวกเจ็ดก็ใส่เจ็ดเข้าไปครับ อันนี้คู่สิบนะครับ อ่าคู่สิบนะครับ อ่าก็ใบคิดเล่นก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับสองก็คือคู่สิบของหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งก็คือผลลัพธ์ของหนึ่งนั่นแหละครับคู่สิบของหนึ่งก็คือผลลัพธ์ของตัวนี้นะครับก็ไปจับคู่สิบนะครับบวกอะไรได้สิบอ่า ก็คือสามบวกเจ็ดเป็นสิบนะครับหกบวกสี่เป็นสิบอ่าสี่บวกหกเป็นสิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบอ่าโอเคนะครับ บวกกับนะครับ อ่า หนึ่งทับสอง แล้วก็สี่ก็คือหนึ่งทับสองเหมือนกันนะครับตัวที่สี่ก็หนึ่งทับสองก็คือหนึ่งทับสอง สองครั้งนะครับสามคือหนึ่งทับสอง สี่คือหนึ่งทับสองนะครับก็หนึ่งทับสอง สองครั้งนะครับหนึ่งทับสอง คืออะไรครับคือตัวนี้ครับอ่า ย่อไปย่อมานะครับอ่าหนึ่งทับสองคือตัวนี้นะครับแปดเจ็ดแปดนะครับก็คือตัวนี้ครับหนึ่งทับสองนะครับงวดที่แล้วคือแปดเหมือนกันนะครับ อ่างวดที่แล้วก็คือแปดนะครับอ่ะ บวกหนึ่งทับสอง สองครั้งครับ อ่าสามกับสี่ก็คือ หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสองนะครับบวกสี่ค่าคงที่ครับ อ่าสุดท้ายนะครับคือสี่ค่าคงที่นะครับคือตัวที่ห้า สี่บวกสี่ค่าคงที่นะครับ อ่า ก็บวกเลยครับได้เท่าไหร่นะครับเจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เอาเอาสองตัดทิ้งไปครับเอาแค่หลักหน่วยก็คือเจ็ดครับ หลักหน่วยคือเจ็ดเปลี่ยนปากกานิดนึงครับ อ่าหลักหน่วยคือเจ็ดครับ อ่าเจ็ดเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มครับเป็นเจ็ดแปดครับ อ่าสำหรับสูตรนี้นะครับไม่ไม่ไม่รู้เป็นไงครับจะมาไหมนะครับก็เป็นงวดที่สิบนะครับเป็นงวดที่สิบก็เลขที่ให้นะครับให้ที่เจ็ดแปดเดี๋ยวมารีวิวดูอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะรีวิวดูหนึ่งครั้งนะครับก่อน นะครับ นะครับก็ให้เจ็ดนะครับ อ่าอันนี้ตามตามเลขมาเลยนะครับเจ็ดนะครับบวกบวกสิบบวกอะไรได้สิบก็คือสามนะครับสี่บวกหกก็ได้สิบนะครับก็อันนี้ไปลองไล่ทำดูนะครับท่านใดสนใจนะครับอ่าเป็นหนึ่งสองอ่าไล่รีวิวนะครับ อ่ารีวิวไปนะครับ โอเคนะครับงวดนี้ให้ที่เจ็ดกับแปดนะครับหลักสิบล่างนะครับสำหรับสูตรสี่สลนะครับสลสสี่นะครับสลสสี่อ่ะ มาดูครับคราวที่แล้วเราลงไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ อ่าเราลงไว้นะครับ นรสหนึ่งนะครับนรสหนึ่งกับ นรสสองนะครับเราลงไว้นะครับเลขที่ชนก็คือสามห้าหกนะครับ กับ สามห้าแปดนะครับสามห้าหกกับสามห้าแปดนะครับก็ลองมาจับคู่ดูเล่นๆกันครับ ลองมาจับคู่ดูเล่นๆนะครับก็ รายที่เล่นก็เอาจากจากตัวนี้ดูนะครับ อ่าสิบนะครับ สิบก็คือเจ็ดแปดนะครับ อ่าหน่วยนะครับ หน่วยเมื่อกี้ก็เป็นสามห้านะครับ อ่าสามห้าอ่าลอง แปดหกนะครับอ่าสามห้าแปดหกนะครับ ท่านใดสงสัยอ่าดูอีกรอบนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับคือยังไม่ผิดเลยนะครับ อ่ายังเดินดีไม่ผิดเลยนะครับก็ได้สามห้าหกนะครับ ส่วนนี้ก็จะได้นะครับ สามห้าแปดนะครับสามห้าแปดนะครับ อ่ะ เอาแปดตัดก่อนแปดตัดทิ้งเลยครับ เบิ้ลมาก็ไม่เป็นไรช่างมันครับ <laughs> แปดตัดทิ้งเลยครับ ก็สามห้าหกนะครับแปดมีแล้วครับข้างบนนี่ครับ ก็เจ็ดสามนะครับ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดหกนะครับ แปดสาม แปดห้านะครับ แปดหกโอเคก็จะได้แค่อ่านี่ครับ โอเคครับลองลองดูครับใบที่เล่นก็ไม่เคยตัดใส่ใน YouTube แบบนี้ให้ดูสักทีนะครับก็มาจากไหนครับก็มาจากสูตรก็เป็นการทดลองนะครับทดลองคิดนะครับทดลองคิดชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ชอบนะครับโอเคชอบตัวนี้นะครับตัวไหนชอบอีกนะครับชอบตัวนี้ก็ชอบนะครับ ตัวนี้ก็ชอบนะครับ ตัวนี้ก็ชอบนะครับโอ้โหชอบชอบหมดเลยครับ โอเคชอบชอบสี่ตัวครับโอเคนะ อ่าโอเคนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง ก็ก่อนที่จะจากกันนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใบ Khitlenlen ก็ไม่ได้ลงไว้ให้นะครับ ก็ขออนุญาตลงไว้นะครับก็สมุดคู่มือครับสมุดคู่มือ ขยับนิดนึงครับมันชนกล้องครับ สุดแล้วสุดแล้วอ่านะครับสูตรนี้นะครับอารีวิวนะครับเลขดับยังเดินอยู่นะครับ ไม่ไม่ยังไม่ผิดนะครับเลขดับล่างนะครับ เป็นแนวทางเฉยๆนะครับก็ไล่มาตั้งแต่งวดนี้นะครับเดี๋ยวขยายหน้าจอนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาใหญ่เกิน อ่าเลขดับล่างนะครับ ก็ เลขดับไปนะครับดับเลื่อนไปนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับอย่าไปตัดมันทิ้งนะครับดูแค่เป็นแนวทางนะครับก็งวดนี้ให้ดับที่เก้านะครับ ให้ดับที่เก้านะครับที่มาครับก็คือนี่ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูย้อนคลิปหลังๆนะครับไม่ไม่ได้อธิบายให้ฟังแล้วนะครับก็โอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยถูกเอ่อถูกรางวัลลอตเตอรี่กันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใบ Khitlenlen ก็ต้องขอขอบคุณมากครับโชคดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็เป็นเลขเด่นบนนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมครับ